ครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับมิตรรักนักสู้วิชาของปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ ก็วันนี้ก็จะทำการวิเคราะห์วิมรวิจารณ์มวย นะครับศึกจ้าวมวยไทยครับประจำวันเสาร์ที่สามตุลาคมนะครับ ประเดิมแรกเลยนะครับประเดิม เดือนตุลาคมเดือนสิบนะครับ ก็หมัดมวยจัดไว้ได้แหลมเหมือนกันนะ เออมาแล้วไอ้เพชรอูทองขึ้นไว้แล้ว หลายงวดแล้วมาได้เจอเจอกันสักทีนะครับแต่คู่ต่อกรนี่ก็คงจะปรับเปลี่ยนเป็นเจ้าซุปเปอร์บอลนะ เพื่อความเหมาะสมหรือไงก็ไม่รู้นะ แล้วก็คู่ค้ำนี่ เป็นมวยรอบนะอีสุ เป็นมวยรอบอีสุนะครับ ครั้งที่สามสิบเอ็ดนะครับ ครั้งที่สามสิบเอ็ด แล้วก็เปิดหัวด้วยมวยรอบมาบินครั้งที่แปดนะครับ อ่ะ ก่อนจะนำเรียนก็เช็คเช่นเคยครับกับผู้สนับสนุนนะครับ ผู้มีพระคุณของผมนะครับก็คือสโบเบตสามห้าเก้าครับ เว็บแทงมวยออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเดี่ยวสเต็ปครับออกตัวบังทุนจบที่เว็บเดียว การเงินมั่นคงถาวรครับเบิกถอนได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ สนใจก็ add เข้าไปแล้วครับ นะมี at นำหน้าครับ at สามห้าเก้า เอส บี โอ บี อี ที ครับ ผมจะลงลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปใต้โพสต์นะครับตรงที่แสดงความคิดเห็นนะครับ ตรงที่แสดงความคิดเห็น อ่าเลื่อนขึ้นไปดูครับ หมัดมวยทุกวันนี้มีแล้วครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยครับ เจ็ดวัน ตลอดเลยนะครับ ไม่มีวันหยุดเลยทีเดียวนะครับ ก็มีการถ่ายทอดทาง ทางเพจทาง เฟซบุ๊กอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะ มาไปกันเลยครับคู่แรก พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับมวยรอบม้าบินครั้งที่แปดนะครับ กุหลาบเพชรแดงพนมดงรักครับพบกับเจ้าเจริญชัยเจพาวเวอร์ภูเก็ตนะครับ เจ้ากุหลาบเพชรหรือว่าเจ้าสุดหล่อไม่ใช่เจ้าสุดเท่ ไซน้อยวิทยาครับ เด็กหนุ่มวัยยี่สิบสองปีครับ ยี่สิบสองปีมวยขวาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ประเภทฝีมือนะครับ ลุกได้รับได้นะครับ หลากหลายตัวนี้นะครับของดีจาก สุรินทร์นะครับ ถิ่นเมืองช้างนะครับ ถิ่นเมืองมวยเลยทีเดียวนะครับ ล่าสุดก็ไปแพ้เจ้าชาติพันธุ์ พันดักรัตนบุรีนะครับ ล่าสุดของเขานะครับ ส่วนคู่ต่อกรครับเจริญชัยเจพาวเวอร์ภูเก็ตนะครับหรือว่าเจ้ายอดยอดแสน จอนพรัตน์นะครับ เด็กหนุ่มวัยยี่สิบสองปีนะครับ ยี่สิบสองเอ้ยยี่สิบเก้าปีครับรุ่นพี่นะรายนี้นะ ยี่สิบเก้าปีครับมวยขวาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ประเภทครบเครื่องอะรายนี้นะครับ หมัดเท้าเข่าศอกนะครับ อ่าประเภทสาดแช่งเดินหน้า ท้าชนนะครับ ล่าสุดก็ไปชนะน็อกเจ้า บางปอนหมูปิ้งอะไรจุงเบยนะครับ แม่ใครชอบประเภทที่ว่าหนักแรงนะครับครบเครื่องหลากหลายสไตล์บู๊นะครับ ก็คงจะเป็นรุ่นพี่นะครับนะ เบื้องต้นนะครับผมก็ยังชอบไปที่เจ้าเจริญชัยเจพาวเวอร์ภูเก็ตรุ่นพี่ลายคามลายนี้นะครับ หลังช่างเจอกันอีกทีนะครับ มาถึงคู่ที่สองครับ เป็นมวยรอบอีสุนะครับ ครั้งที่แปด พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์นะครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชรมณีพอหลักบุญนะครับพบกับเจ้าธีรเดชชอห้าพยัคฆ์นะครับ เจ้าเพชรมณีพอหลักบุญนะครับหรือว่าเพชรมณีสจารุวรรณนะครับ ก็ไม่ต้องสืบเลยซ้อมจาสจารุวรรณนี่แหละนะครับเพราะค่ายนี้ สร้างมวยได้ เป็นแชมป์มาหลายคนเหมือนกันนะครับ แชมป์จากค่ายสจารุวรรณรายนี้นะครับ เด็กหนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปีครับมวยขวานะครับจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ ตีนซ้ายหน้าเนียนตาละเอียดละออครับ ลายนี้นะครับ เตะขา ต่อยหมัดศอกเท้าครบเครื่องครับนะ ประเภท ไอ คิว สมองนี่ เหลือหลายนะครับ ล่าสุดนี่รู้สึกจะไปชนะเจ้า มาเทียสนะ ล่าสุดของเขานะครับ ไปชนะเจ้ามาเทียสเซเว่นมวยไทยนะครับ ส่วนคู่ต่อกรครับธีรเดชชอห้าพยัคฆ์นะครับทีมงานเสียชายสุโขทัยนะครับ เด็กหนุ่มรุ่นพี่ครับวัยยี่สิบสองปีครับ มวยขวาเฉดเช่นกันครับ จากจังหวัด อุดรธานีนะครับ แม่มันคล้ายกันเหลือเกินครับมวยคู่นี้ ตีซ้ายหน้าเหมือนกันนะครับ ซ้ายหน้าเป็นใบเบิกทางได้ นะครับเหมือนกันคล้ายๆกันครับฝีมือครบเครื่องนะครับ เออพลิ้วลายนี้พลิ้วมากนะครับธีรเดชลายนี้นะครับ เออ ล่าสุดนี่ไปแพ้เจ้าตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะ ล่าสุดของเขานะครับ ฟอร์มล่าสุดนี่เจ้าเพชรมณีมันจะดีกว่านะครับ แต่เมื่อเพิ่มมาประเมินกันดูแล้วนะครับ กับการที่มันไปชนะเจ้ามาเทียบ ในล่าสุดนั้น การออกอาวุธของเจ้าเพชรมณีวันนั้นมันออกเงอะงะงะติดติดขัดขัดยังไงไม่รู้นะครับ แต่เจ้าธีรเดชเนี่ยถึงแพ้นะครับถึงแพ้เจ้าตะเภาแก้วดิ แม่แพ้ก็ไม่ได้แพ้อะไรนั่นนักนะครับ ซ้ายหน้าของเจ้าธีรเดชนี่ผมว่าจะแม่นกว่าเจ้าเพชรมณีนะ ถ้าเจ้าเพชรมณีเป็นต่อนะครับอยากจะออกลองไปที่มวยของเสียชายครับธีรเดชชอห้าพยัคฆ์ เบื้องต้นชอบธีรเดชชอห้าพยัคฆ์ครับ หลังช่างเจอกันอีกที มาถึงคู่เอกครับ เป็นพิกัดที่ต่อรองกันนะครับ โดยเจ้าซุปเปอร์บอลต่อยหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับ แล้วก็ ต่อให้รุ่นพี่เลยนะ เพชรอู่ทองออกขวัญเมืองครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์นะครับ เจ้าซุปเปอร์บอลตีเมืองเลย ซุปเปอร์บอลทีเด็ดเก้าเก้าในแมตช์นี้นะครับ ของดีจากหนองบัวลำพูบ้านผมเองครับนะ หนองบัวลำพูนะครับเด็กหนุ่มวัยยี่สิบสี่ปีครับ มวยซ้ายครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับบูดุดัน entertain คนดูดีได้ได้อย่างดีครับ แข็งแกร่งแข็งแรงครบเครื่องนะครับ มีศอกนะครับ มีศอก เป็นเครื่องหมายการันตี ยี่ห้อซุปเปอร์บอลนะครับศอกนี่ โอ้ทำปาฏิหาริย์มานะครับ นานมาแล้วแหละ ในการพบกันกับ จำไม่ได้แล้วใครนะ เออศอกดอกเดียวพลิกนะครับวันนั้นผมจำได้นะครับ จำได้อยู่แต่ไม่รู้คู่ต่อกรมันเป็นติดติดปากอยู่นะครับ ล่าสุดนี่ไปเสมอกับเจ้ามงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับล่าสุดของเขาไปเสมอที่นู่นแหละ แถวแถวภาคใต้นู่นแหละนะครับ ส่วนคู่ต่อกรก็คือเพชรอู่ทองออกขวัญเมือง รายนี้ก็ไม่ต้องซื้อละ นะ จากกลุ่มพลังใหม่เนี่ย เกรดพรีเมียมเลยอะไรเนี่ยนะครับ ขึ้นป้ายไว้ ช็อตหนึ่งแล้ว ช็อตนั้นจะเจอกับเจ้าธนญชัยบ้าง ก็ ไม่พร้อมก็ออกไปนะครับ กลับมา ก็ซ้อมอยู่ตลอดนะรุ่นพี่ยี่สิบห้าปีครับ มวยขวาครับจากบุรีรัมย์นะครับ หลักเหลี่ยมฝีมือชั้นเชิงครบเครื่องลายนี้ไอคิวสมองเป็นเลิศนะครับ นะ เเขาเรียกว่าประเภทที่ว่า ยอดมวยอัจฉริยะก็ว่าได้นะครับเจ้าเพชรอู่ทองลายนี้นะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ผมมาประเมินกันดูแล้วนะครับผมมาประเมินดูแล้ว ผมให้กำลังใจมวยบ้านผมครับ ซุปเปอร์บอลตีเมืองเลยครับ หรือแมตช์นี้ทีเด็ดเก้าเก้าครับ ซุปเปอร์บอลตีเมืองเลยทีเด็ดเก้าเก้านั่นแหละครับ เบื้องต้นนะครับหลังช่างเจอกันอีกทีนะครับ มาถึงคู่สี่นะครับ พบกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าต้นเพชรนายแพทย์วีรชนนะครับ พบกับเจ้าลูฟี่ สอมงคลการช่างนะครับ เจ้า ต้นเพชรนะ รายนี้ก็ หลุดจากโคจรวงหลุดจากโคจรมวยรอบ ปูนเสือตัวที่ยี่สิบนะครับ เนื่องด้วย ดูสรีระ เรือนร่างแล้วมันเล็กกว่าเพื่อนเยอะนะครับ ก็คงจะเป็นการลำบากนะครับ ทางผู้บริหารเรือผู้จัดก็เลย เอาออกแล้วก็เอาใครมาแทนวันนั้นรู้สึกจะเป็นเจ้ากรมั้ง เอาเจ้ากรมาเสียบแล้วไอ้กรก็พาพี่น้องลงคลองไปนะครับ เด็กหนุ่มวัยสิบแปดปีนะครับมวยขวาจากอุบลนะครับ ประเภทดุดันรายนี้นะครับเตะขาต่อยหมัด สไตล์มวยมะขามข้อเดียวนะ อ่าล่าสุดนี่ ชนะเจ้าประตักทองซินบีมวยไทยนะ ต่อยดีครับ แต่มันเล็กเล็กมากอ่ะในมวยรอบอ่ะนะครับในแมตช์ที่ไปเจอกับเพชรเอาไทยอ่ะวันนั้นแพ้เพชรเอาไทยอ่ะ โอ้โห ขาดท่อนเลยนะครับ ทางผู้จัดก็เลยเอาออกมา แล้วก็ มาให้ จับคิวเข้าให้ ในมวย ต่างๆนะครับในศึกต่างๆนะครับโดยล่าสุดก็ไปชนะเจ้าประตักทองซีบีมวยไทยนะครับดุดันไฟเตอร์นะครับ ส่วนเจ้ารูฟี่ สอมงคลการช่างนะครับ เด็กหนุ่มวัยสิบเก้าปีครับ มวยขวาจากนครพนมนะครับ ไอ้หมอนี่มีศอกลักไก่นะ ตั้งรับจับทางครบเครื่องนะครับ ล่าสุดก็ไปแพ้เจ้าชายกลางสอสมบัตินะครับ ไอ้ลูฟี่รู้สึกมันจะไปหากินกับสามยกมากกว่านะ เจ้าลูฟี่รายนี้นะ อืมจะไปหากินกับมวยสามยกซะมากกว่านะครับ ก็ไปตกเสืออะ ตัดไปเลยต้นเพชรนะครับ ไม่แน่อาจจะเป็นสกอร์ต่ำนะครับต้นเพชรรายนี้ถ้าเจอเจอ ตัวเท่ากันนะ อ่าถ้าเจอเจอตัวที่ว่าพอไปกันได้นี่เจ้าอย่างเจ้าลูฟี่นี่โอ้โหผมว่ากินกล่อมครับนะครับ ชอบมากๆครับต้นเพชรนายแพทย์วีรชนนะครับ ก่อนจะไปถึงมวย ดิดอิทอโคเด็ดแล้วก็ อภิมหาโคเด็ดเจ็ดยันดามนะครับมวยชอบในแบบนี้นะครับก็ฝากถึงผู้มีพระคุณเช่นเดิมนะครับ สโบเบ็ตสามห้าเก้าเว็บแทงมวยออนไลน์ครับเดียวสเต็ปออกตัวบางทุนจบที่เว็บเดียวนะครับซาโบเบ็ตซาโบเบ็ตครับ แอดเข้าไป มีแอดนำหน้านะครับ มีแอดนำหน้านะครับ แอดสามห้าเก้า เอส บี โอ บี ที ครับ ก็กรุณาเลื่อนขึ้นไปดูลิงก์ที่ผมลงไว้ที่แสดงความคิดเห็นนะครับ อ่าแล้วก็สนใจก็จิ้มไปเลยนะครับ จันทร์ถึงศุกร์อ่ะจันทร์ถึงวันอาทิตย์อ่ะ อ่าอย่างอาทิตย์นี้ก็วันจันทร์ก็มีนะครับ วันจันทร์ก็มี อ่าวันนี้ก็ วันนี้วันอังคารที่ผมรายงานอยู่นี่ก็เป็นศึกกิจเมืองนนท์มั้งนะ เป็นศึกกิจเมืองนนท์ถ่ายทอดทางเพจ เฟซบุ๊ก นะครับ อ่ะสรุปให้อีกที คู่แรกชอบไปที่เจริญชัยเจพาวเวอร์ภูเก็ตนะครับ คู่ที่สอง ชอบไปที่ธีระเดชชห้าพยัคฆ์ คู่ที่สาม ซุปเปอร์บอลตีเมืองเลยนะครับคู่สี่ อ่า ต้นเพชร นายแพทย์บริชนนะครับ หมัดมวยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ไปเจอเจอกับผมในชอบหลังช่างนะครับ อย่างวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่สี่ตุลาคมนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เจ้านมเปรี้ยวโตราชทันนั้นก็ เป็นหวัดนะครับ ก็ได้แกล้งถอนออกไปนะครับ แต่คู่ต่อกรที่จะมาต่อกรกับเจ้าเสือใหญ่นั้นไม่รู้เป็นใคร หรือว่าจะยกออกทั้งคู่ อันนี้ยังไม่แน่ชัดนะครับ ไว้เจอเจอกับผมในชอบหลังช่างเช้าวันเสาร์ก็ได้นะครับสำหรับมวยไทยเจ็ดสีนะครับ เอาที่ชอบเบื้องต้นไปก่อนนะครับหนึ่งตัวนะครับวันนี้ชอบมากๆนะครับประจำแมตช์นี้นะครับ จัดไปที่ ต้นเพชร นายแพทย์วีรชนครับชอบมากๆครับหลังช่างเจอกันอีกที ส่วนดิดอิทแล้วก็อภิมหาโคตรเด็ดเจ็ดยันน้ำก็ไปเจอกันในเช้าหลังชอบหลังช่างก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านจงโชคดี กับ ศึก จ้าวมวยไทย สวัสดีครับ